คอนโดน่าลงทุนพหลโยธิน 24 เขตจตุจักร
You and I, we are two
อยู่ตรงข้ามโรงเรียนพาณิชย์สันติราษฎร์ซอยพหลโยธิน 24 ลาเมซอง 24 ชั้น 9 เป็นห้องขนาด 45 ตารางเมตร มีพื้นที่ครัวและ 1 ห้องน้ำ บริเวณของห้องนอนก็แบ่งเป็นห้องทำงาน ห้องรับแขกได้ กว้างขวางโปร่งโล่ง แบบ one bed ห้องนอนแยกส่วนออกมาเพื่อความเป็นส่วนตัวเฟอร์นิเจอร์ ครบชุดแอร์2ตัว พื้นที่ใช้สอยกว้างขวาง ใครที่กำลังมองหาคอนโดเพื่ออยู่อาศัยหรือใช้สำหรับให้เช่า จตุจักรเป็นเขตที่มีความต้องการที่อยู่อาศัยค่อนข้างสูง เนื่องจากเป็นทำเลใกล้แหล่งธุรกิจมากมาย ม.เกษตร ม.จันทร์เกษม หอวัง โรงเรียนสตรีวรนาถ เซ็นทรัลลาดพร้าว และในอนาคตจะมีเซ็นทรัลเวิลด์ 2 โดยในอนาคตจะเป็นถนนสายเศรษฐกิจที่สำคัญแห่งใหม่ของกรุงเทพมหานคร การเดินทางก็สะดวก มีแนวรถไฟฟ้าสายสีเขียวพหลโยธินอยู่หน้าปากซอย และทางด่วนวิภาวดี รัชดาภิเษกส่วนกลางก็ครบครันฟิตเนส สวนหย่อมลอยฟ้าสระว่ายน้ำ พร้อมโปรโมชั่นฟรีดอกเบี้ยนานถึง 12 เดือน นึกถึงบ้าน นึกถึงเรา